ทำไมเราถึงตั้งงบประมาณในลักษณะนี้ ซึ่งมีการขาดดุลถึง 865,000 ล้าน ฟังดูแล้วนำไปซึ่งความคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะสร้างหนี้ให้ประเทศ สิ่งเหล่านี้สร้างหนี้สาธารณะ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ฐานะการคลังแย่ลงหรือไม่ สิ่งเหล่านี้เราจัดทำอย่างเป็นระบบ ค่อยเป็นค่อยไปให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น กำลังซื้อของภาคครัวเรือนก็ยังมีปัญหาอยู่ ดูจากยอดจดทะเบียนรถยนต์นั่ง รถจักรยานยนต์ รถบรรทุก ทำไมผมเอาสินค้า 3 ชนิดมา สินค้า 3 ชนิดนี้เป็นสินค้ายอดนิยมของคนไทยครับ สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมือทำมาหากินของชาวบ้านนะครับ ซึ่งตกไปก็แปลว่าเป็นเครื่องยืนยันว่าภาคครัวเรือนไม่มีกำลังซื้อ ภาคผลิตนะครับ อุตสาหกรรมรายย่อยและภาคเกษตรกรเนี่ยนะครับ ก็หดตัวต่อเนื่องครับ เพื่อจะได้เห็นนะครับ ผมอยากจะย้อนถอยหลังไปยาวๆสักนิดหนึ่งสัก 20 ปีที่แล้ว หลังวิกฤตต้มยำกุ้งแล้วเป็นอย่างไร ถัวเฉลี่ย 10 ปีที่ย้อนหลังไปจากนี้เท่าไหร่ 2% ครับ ก็เป็นที่ยืนยันได้ว่านะครับคำตอบที่ได้ว่ามันเกิดปัญหาจริงๆ ขึ้นในระบบเศรษฐกิจของไทย ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง ซึ่งเป็นที่อธิบายได้ครับ ปัญหาเชิงโครงสร้างก็คือแปลว่าอะไรครับ เราไม่มีโครงสร้างที่สร้างขีดความสามารถในแข่งขันกับชาวโลก บ้านเราเป็นประเทศทั้งอุตสาหกรรมและเกษตรกรรม ในเชิงของอุตสาหกรรมเราก็จะมีคำกล่าวว่าโครงสร้างการผลิตหรือว่า production platform ของเราเนี่ยเป็นโครงสร้างแบบ conventional หรือทั่วๆไปไม่ได้รับการดูแลอย่างเข้มงวดเรื่องให้เป็น new technologies ในด้านเกษตรกรซึ่งเราเป็นประเทศอู่น้ำนะครับ อู่ข้าวเนี่ยนะครับ เรามีต้นทุนการผลิตที่สูง และเราก็มีการส่งออกที่สู้ ประเทศที่เกิดใหม่ไม่ได้นะครับ เพื่อนบ้านเราอันนี้เป็นปัญหาที่ตามมาว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่การแก้ปัญหาในเชิงโครงสร้างไม่ว่าจะเป็น New Technology ให้โลกไปสู่เรื่อง Digital Economy หรือว่าเรื่องโลกสีเขียว เราไม่สามารถแก้ได้ใน 1 ปี แต่จะต้องทำวันนี้เร่งทำวันนี้เพื่อให้สิ่งนั้นบรรลุเป้าหมายได้ เพื่อจะให้ทันชาวโลกเขาและสามารถแซงชาวโลกได้ในที่สุด จากสิ่งทั้งหมดที่จะทำเนี่ยนำไปซึ่งการจัดงบประมาณหรือแนวทางในปี 2568 ผมอยากจะเรียนว่าจังหวะที่ดีของการที่เราจะใส่เม็ดงบประมาณเข้าไปในปี 2568 นี้ จังหวะที่ดีก็คือการกระตุ้น วิธีกระตุ้นเนี่ยผมก็อยากจะเรียนว่าคำว่า Digital Wallet เนี่ยมันเป็นเครื่องมือครับ เป็นเครื่องมือที่ทันสมัยและก็อเนกประสงค์ในอนาคต ภาพรวมของโครงการนี้คือการเติมเม็ดเงิน ซึ่งขาดสภาพคล่องในตลาดนะสู่สภาวะเศรษฐกิจ โครงการนี้มีลักษณะเป็นรายจ่ายทุน เป็นลักษณะงบลงทุน เพราะนอกเหนือจากการสร้างบริโภคทางอ้อมแล้วทางปลายทางแล้วก็มีสร้างกำลังการผลิตเกิดขึ้นด้วย ดังนั้นการกระตุ้นปัญหานี้จึงเป็นการกระตุ้นในจังหวะที่เหมาะสม ถ้าเราคิดว่าเรากำลังอยู่ในช่วงที่เรากำลังเศรษฐกิจจะขาขึ้น เพราะฉะนั้นการกระตุ้นให้เกิดกำลังซื้อสร้างความมั่นใจจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นครับ